ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเราเนี่ยยังอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าจะพาพวกเรามาที่ อาสมหรือศาล หรือที่ประดิษฐานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป ที่มีคนนับถือ มากราบไหว้บนบานศาลกล่าวกัน ให้มีโชคมีลาภหายเจ็บหายป่วยมีสุขภาพดีอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นพอบนบานศาลกล่าวแล้วเนี่ย บางคนก็ เอาของมาถวายนะครับเป็นการแก้บน นะเพราะฉะนั้นมันก็มีมากมาย นะซึ่งเป็นตรงนี้เป็นศาล ที่อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์นะครับเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะพาพวกเราไปดูว่า ของที่เขาเอามาจัดเก็บไว้เนี่ย มันมีมากมายมโหฬารขนาดไหน นะครับ ไปไปดูกันเลย โอเคนะครับ นะ นี่ก็คือด้านหลังนะ ข้างหน้าก็เป็นเป็นศูนย์ที่เขา ศูนย์รับส่งเด็กปฐมวัยนะศูนย์เด็กปฐมวัย สถานเลี้ยงเด็ก นะของคณะแพทยศาสตร์นะ ทีนี้เราก็เดินเป็นอีกทางเดินหนึ่ง นะทีนี้ พอเดินเข้ามาเนี่ยข้ามถนนปั๊บเนี่ย จากที่จอดรถมอเตอร์ไซค์นี่เห็นไหมข้างหน้าเนี่ยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น ที่ประดิษฐานนะ พระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง Lung-Pho-Or จะไม่พาพวกเราไปดูตรงนั้น นะจะพามาข้างหลัง Lung-Pho-Or จะพาพวกเรามาดูข้างหลังกัน นะนี่จะเห็นเลยว่าเขาตั้งรูปปั้น ไว้เยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งเป็นรูปปั้นที่เขานำมาถวายแล้วก็ผู้ดูแล นะคาดว่าผู้ดูแลเนี่ย เอามาเก็บไว้ข้างหลังนะมีทั้งรูปปั้นใหญ่รูปปั้นเล็กหลากหลาย สวยงามนะ Lung-Pho-Or จะไม่ขึ้นไปนะจะเดิน ให้เราดูกันรอบๆว่า พลังศรัทธา ของคนที่มีต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะเรียกว่าสายมูก็ได้นะสายมูก็ได้ตามภาษาสมัยใหม่ เห็นไหมครับนี่ก็มีนี่ก็ตั้งไว้เป็นระเบียบนะ อันสวยๆงามๆก็มี พญาช้างสารนะ เกย นะตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ช้างแล้วก็เกย นะ แล้วก็ นี่ ที่กองพะเนินทึกนะครับ นี่เห็นไหมอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังของอ ที่ประดิษฐาน พระบูชานะครับ นี่นะครับ เยอะแยะไปหมดนะหลากหลายสัตว์ส่วนมากจะเป็นเป็นช้างม้าวัวควายนะ ซึ่งเป็นสัตว์มงคลสัตว์ที่เกี่ยวพันกับ การดำรงชีวิตของคนไทย นะครับของคนไทย ซึ่งพอบนบานบนบานศาลกล่าวได้สิ่งที่ประสงค์แล้วเนี่ย ก็จำเป็นต้องแก้บนนะครับไม่แก้บนนี่จะเกิดเพศภัยต่างๆตามความเชื่อนะครับตามความเชื่อของคนไทย นะครับ ซึ่ง ดูนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้เราดู นะ ว่ามันเยอะขนาดไหนนะ นี่ ดูนะครับ มันเยอะขนาดไหน <laughs> นี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่เขาก็จัดเก็บไว้อย่างดีเขาไม่ได้ทิ้งนะครับเขาไม่ได้ทิ้งก็ต้องขอบคุณ ผู้ดูแล นะไม่ได้ทิ้งความศรัทธาของ พี่น้อง ที่ศรัทธาตรงนี้นะเอาของบนบานศาลกล่าวมาถวายนะเขาเก็บไว้แต่เนื่องจาก มันเยอะมากนะครับเขาก็พยายามเก็บใส่ลังใส่กล่อง นะแล้วก็ ไม่ได้เอาไปไหนนะครับไม่ได้เอาไปเวียนขายหรือเอาไปไหนนะนี่ดูนะครับ ดูนะครับ มันเยอะแยะไปหมด นะ เยอะแยะไปหมด ซึ่ง ข้างหลังนี่ตลอดทั้งแถบเลยนะ ยังมีอีกเยอะกว่านี้นะข้างหน้านี่ลุงก็ไม่ไม่ไม่ไปถ่ายให้พวกเราได้ดู นะไม่ไม่ให้พวกเราดู นี่ นี่นี่ก็คือ ข้างหลังนะครับ นี่ก็คือข้างหลัง อ่านี่ก็คือที่ติดกำแพง อ่าที่ติดกำแพงมีช้าง ช้างขาวช้างดำช้างพลาย ช้างพัง เห็นมีงา นะเห็นมีงายาวๆนี่ก็สันนิษฐานว่าเป็นช้างพลายเลยนะช้างตัวผู้ นะแล้วก็มีเต่าเห็นไหมนะครับเต่านี่ความหมายยังไงอายุยืนยาวหรือยังไงนี่แหละนะครับ นี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อสันนิษฐานว่าเต่านี่ก็คือให้อายุยืนยาว นะ นี่นะครับ เป็นเต่าตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆก็ตามความเชื่อนี่มี นะ ไอ้นี่ตรงไหนช้างพังนะครับช้างตัวเมีย นะครับเพราะว่าดูแล้วรู้ว่าลูกช้างก็ไม่รู้นะเพราะว่างา ไม่มีนะแต่ว่าช้างตัวเมียถ้าไม่มีงาเนี่ยมีงา มีเขี้ยวนิดเดียวเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าหนายนะครับเขาเรียกว่าหนายก็คือเขี้ยว นะงาของช้างก็คือเขี้ยวนั่นเองนะฟันกรามฟันเขี้ยวนั่นเองนะเพราะช้างตัวผู้นี่ จะรู้จักกันแพร่หลายก็เพราะมีเขี้ยวมี ที่โชว์หล่ออย่างงามนะครับโชว์หล่ออย่างงามก็คืองา เห็นไหมนะครับ อย่างงาม นะ ซึ่ง อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาพวกเราไปดูกัน นะ อีกอันก็คือ ผ้านะ น่าจะนอกจาก นอกจากถวายพระแล้วเนี่ยนะครับนอกจากถวาย สัตว์ถวายสิ่งของต่างๆแล้วนี่ น่าจะมีบนบานศาลกล่าวเรื่องผ้าผ้าไหมนะชุดสวยงามเลยเห็นไหมครับ น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้องค์เดียวนะครับไม่ได้มีแต่พระพุทธรูปนะครับ นี่ นะเป็นผ้าไหมอย่างสวยงามเลย นะครับ และข้างหน้านู้นก็เป็นนั่นแหละทางเข้านะแล้วก็ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่ไกลๆนะนี่ดูนะครับหลวงพ่อให้เราดูอีกทีนี่ในภาพกว้างนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือด้านหลังเป็นที่เก็บของ อ่า สิ่งที่เขาเอามาถวายนะ ที่มาบนบานศาลกล่าวเอามาถวายซึ่งอยู่ด้านหลังของ ที่ประดิษฐานพระพุทธรูป อันศักดิ์สิทธิ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงพยาบาล ศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นี่ดูนะครับดู หลวงพ่อก็อยากจะให้เราได้ หลวงพ่อไปไหนก็อยากให้เราได้ ดูกันด้วย อ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นว่า ก็ได้ดูกันแล้ว นะ ได้ดูกันแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า มีคนศรัทธาขนาดไหน ที่บริเวณของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับนี่คือ ซีกซีกหนึ่งนะครับเที่ยวหนึ่งก็คือคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่เป็นมหาลัยที่มีหลายคณะ หลายภาควิชา มีชื่อเสียงโด่งดังมานาน นะครับซึ่งเป็นมหา มหาวิทยาลัย ติดอันดับของประเทศไทยของภาคอีสาน นะครับ มีลูกหลานลุงพอบ้านลุงพอเนี่ยก็มาเรียนกันก็เยอะอยู่ นะครับก็พอสมควรอยู่นะครับ อยู่ที่ขอนแก่นเพราะแถบนี้นี่เป็นเมืองการศึกษาดังนั้นไม่ว่าจะเป็นมหาสารคามขอนแก่นเนี่ยมีสถานศึกษาเยอะนะครับ โอเคนะครับ มาดูพอเป็นสังเกต นะ ครับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินเจริญใจ ลุงผอก็พยายามจะทำคลิป ให้พวกเราได้ชมได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ มีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง นะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดี โชคดี และโชคดีกันทั่วหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับ สวัสดีครับ